มันละโอ้ ตาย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 เนี่ย บางทีคนเดียว กราบทักทายสบายดีและสวัสดีนะทุกคน มาพบกับช่อง บ่าวมุกตามสไตล์คือเก่านะ มันนี่ก็ อี พี สองสิไป หาเฮ็ดปวก บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่สิไปหาเลาะเบิ่งนะ เฮ็ดปวกออกมื้อเช้านี่หลายอยู่ เพราะว่าเราเห็นแล้วอยู่หัน ก็บ่หลายปานใด นี่อยู่ข้างหน้าเราเห็นแล้ว มื้อเช้านี่เราบ่ได้เลาะมาฮอดพี่นะ โอ้ยยากอีทุกคนเอ้ย แต่บ่ฮู้ว่า เขาเจ้าสิเลาะเอาหรือบ่นะ อยู่แถวห้วยนี้ ต่อ อี พี สอง ที่เรากินข้าวแล้วเมื่อกี้นี้ มันกำลังจูมนะนี่ อยู่ข้างหน้านี่สองดอก อืม โอ้นี่นะทุกคนนี่นะ โอ้ยเกือบบ่เห็นมัน นี่ มันออก เกือบไปว่าเฮ็ดยังบ่รู้จักนะเฮ็ดน้องนะ แต่รู้จักก็น่าจะคนอยู่แถวบ้านพู้นแหละ เฮ็ดปวกฤดูฝนเฮ็ดปวก ปลูกอันเฮ็ดปวกออก เพราะว่าฝนตกดุ มันหาก็เซาตกได้สี่ห้ามื้อฝน บ่ฮู้ว่าสิได้หลายหรือบ่รอบที่สอง เอาสิมาเลาะเบิ่งอยู่แถวนี้ก่อน ตะกี้แต่ก่อนนี่มันออกแถวนี้ ถ้าออกมันสิออกหลายเลย นะเอาสิเลาะไปพุ่นนะ ไปไปเบิ่งกันข้างหน้าพุ่นละทุกคน เห็นอยู่นี่นี่ ดอกบัวใหญ่อยู่นี่ มันบ้านทุกคน อยู่นี่เนาะ อยู่นี่นะ อยู่นี่ อยู่หันก็มี มีแต่ดอกบานอยู่แถวนี้โอ้ ดอกจุ่มก็มี อืมดอกจุ่ม อยู่นี่นะทุก นี่นะ มันบ้านหมด บอนบ้านบอนยังบ่ทันออกก็มี สิไปหาเลาะเบิ่งข้างหน้าอยู่นะ นี่นะทุกคน พออีกแล้วนี่ทุกคน นี่ อยู่ข้างมันยัง มันจุ่ม ดอกจุ่มมันนะ เบิ่งนี่ทุกคน เห็ดไม่ยังนี่ บ่ได้ฮู้ เห็ดลิงจีบ่ เฮาก็บ่ฮู้คือกันนะ บ่ฮู้ว่าเห็ดหยังอันนี้ เต็มกองไม้หมดนี่ โอ้ยบ่มีฮอดบ่อนลงสิความไปเบิ่งข้างนะ เดี๋ยวสิเลาะไปทุกคน บ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่ ถ้านะทุกคนได้แล้วนะ เบิ่งต้อง กระตาอยู่ในนี้ นี่ นี่ อืมทุ่ง อยู่พุ่นนะพวก มันสิอยู่ใน ห่มกกกบกนั่นนี่ มันสิได้เอาก่อนนะทุกคนเนาะ เรียกบอกก่อน นี่อยู่นี่ก็ออก ทุก มันสิอยู่ในบ้านเขาขี้ดินเขาขุดหาเอง ก็ พออีกแล้วทุกคน เออ น้องไอ้ อยู่นี่นะ ฟังนั้นยังบ่ทันได้ความไปนะ บ่ฮู้ว่าชาวบ้านเขาหาหรือบ่ได้ยินเสียงเขาเมื่อกี้ เดี๋ยวสิเลาะหาเบิ่งแถวนี้นะ กัน สิได้เลาะลงพี่ แถวป่านี่สิบ่ออกบ่เนาะ ไปนะทุกคน ไปเบิ่งกันว่าสิเลาะเบิ่งดอนอันนี้นะ บ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่ ได้จับหลังนี่ก่อน เออเออเออ อืม แตนยองหลังนี่แม่น เออ เฮ้ย นี่นี่นี่ออกอีกแล้วนี่ อืม เจ็บคักขนาดเออ โดนแตนต่อยแล้วทีนี้ โอ้ยเจ็บหลังเลย มันตอดก็ตอดเบื้องเขาเจ็บเลยนะ เบื้องเขาเจ็บหลังเลยเห็น แห้งช้ำเข้ากันเลย อืม มันจะเห็นบอลน่ะซ้ำใดซ้ำหนึ่ง มันบ่เห็นหลายแบบ กระจาไปเลยนะ แต่เห็นหลายแบบกระจาไปเลยนี่ สิคักอยู่ เออเออเออ สิเลาะเบิ่งแถวนี้ มาบใส่หลังเลย อืมแม่นเฮ็ดปวกน้อย เลาะจนมาฮอดครัวจมนะ ปลาตัวปลาเนี่ย ลังลงดุดๆนี่นะ สิเลาะเข้าดอนนั้นมี เมื่อยขนาด สิได้เลาะเมื่อยแล้วนะทุกคนนะ เมื่อยเลาะหาอยู่ลุมเลยบ่พอได้ น่าสิมีคน หาน้ำมันเมื่อกี้ สิได้เลาะเมื่อเพิ่นละบัดนี้ ความหวยเมื่อหน้าเฮากันนะ นี่สิเป็นหวย เลาะมาทำหวยอันนี้แต่เมื่อกี้ สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะ กด ซับสไครบ์ ให้แน่ กดกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งให้แน่เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็พบพ้อกัน กันกันอีกคลิปวิดีโอหน้านะ อ่ะ บ๊ายบายบัดนี้ เมื่อเที่ยงก่อนนะทุกคน